อีเกิ้ง ชาแนล ลืม Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ร้าน KFC นะคะ เราจะมาดูการทำงานของเครื่อง KFC นะคะ แล้วก็คลิกไปก่อนนะคะ คลิกไปปุ๊บ เราจะมาทานที่นี่นะคะ เอาเลือกภาษาก่อนนะคะ เราก็จะเลือกเป็นภาษาเนเธอร์แลนด์นะคะ เป็นภาษาเนเธอร์แลนด์ ถ้าทานนี่ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ Hier opeten นะคะ หรือจะเอากลับบ้านค่ะ เราก็จะเป็นเลือกตัว Hier opeten นะคะ หน้าแรกที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นเมนูใหม่นะคะ แล้วก็ deal นะคะ ก็คือส่วนลดพิเศษอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นเมนูใหม่ที่ทำโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็เป็นเบอร์เกอร์นะคะ เป็นชุดนะคะ แล้วก็มีเป็นกระป๋อง เป็น Ja goed dank u wel เป็น à la carte นะคะ จานเดี่ยวเดียวเดล แล้วก็เป็นของหวาน เป็นเครื่องดื่มนะคะ เมนูเด็กนะคะ เราก็จะเลือกของเราจะเลือกเป็นตัวนี้นะคะ bucket นะคะ ใน bucket ก็จะมีต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราตึลึกให้ดูก่อนเนาะว่าเมนูต่างๆ แต่ละอย่างมีอะไรบ้างเนาะ อันนี้ new นี่เหมือนบ้านเราไหม เห็นไหมเขาจะมีเบอร์เกอร์ มี hot wing มีอันนี้ตรงนี้ คูเดลของที่นี่นะคะ ที่เนเธอร์แลนด์นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ เป็น snack box นะคะ แล้วก็5 hot wing แล้วก็เป็นเครื่องดื่มนะคะ อันนี้ก็เป็นเมนู deal แล้วก็นี่เป็นเบอร์เกอร์นะคะ เบอร์เกอร์ของที่นี่มีอะไรบ้าง ก็มีเบอร์เกอร์ต่างๆ เบอร์เกอร์ อันนี้เป็น original เลยนะคะ ก็เป็นเบอร์เกอร์ไก่เนาะที่เขาทำ ก็จะมีชีส มีผักอะไรประมาณเนี้ย นี่ค่ะ เครื่องดื่มก็เหมือนกันเนาะ มีแค่เครื่องดื่มเหมือนกันกับที่บ้านเราอะค่ะ ก็เป็นเมนูเด็กนี่ น่าสนใจ เมนูเด็กก็จะเป็นอาหารครับ เป็นอาหารน้อยๆนะคะ เล็กๆ ไม่เยอะ ส่วนของเราจะเป็น bucket นะคะ ที่เราจะเลือกนะคะ bucket ที่พี่ดูที่ดูไว้เนาะก็จะเป็นตัวนี้ ไม่มีตัวไอ้นี่เหรอ เดี๋ยว chicken share ดูสิ ราคาถูกๆอยู่ไหนนะ ไม่เห็นเนาะ นี่นะคะ ในเครื่องก็จะเป็นแบบนี้เนาะ พอเราใช้ กดเรียบร้อยปุ๊บ แล้วมันก็จะมีบอกว่าให้จ่ายเงินอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กดจ่ายเงิน แล้วก็เสียบบัตรรูดนะคะ แล้วก็จะเป็นอันเสร็จ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะไปสั่งที่หน้าจอเนาะ หน้าแคชเชียร์นะคะ ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะมีเมนูอยู่ตรงนี้เนาะ ตะกี้เราไปสั่งมาเรียบร้อยแล้ว นี่เมนูของเรา ราคาทั้งหมด 9.50 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะ เราสามารถมาสั่งที่แคชเชียร์ได้ หรือว่าจะไปเข้าเครื่อง ไปเข้าเมนูสั่งเมนูอาหารออเดอร์ได้นะคะ อันนี้เราสั่งไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้เขาก็จะทำใหม่เลยนะ ตรงเนี้ย ได้รับอาหารไวมากเลยอะค่ะ นี่เมนูที่เราเลือกจะเป็นเมนูนี้นะคะ แต่ว่าที่นี่ก็จะจ่ายค่าซอสต่างหากเนาะ แล้วก็สั่งซอสไป2ตัว เป็นมายองเนสนะคะ กับเป็นมายองเนสกับ chili sauce นะคะ เป็นซอสพริกหวานค่ะของบ้านเรา คล้ายๆซอสลุมเปียเนาะ แล้วก็เป็นมายองเนส ในเมนูเซตของเราที่เราสั่งไปนะคะ ก็จะมีไก่ original 1ชิ้น แล้วก็ crispy chicken นะคะ 2 ชิ้น แล้วก็ hot wing 3แล้วก็มีเฟรนช์ฟราย1นะ แล้วก็เครื่องดื่ม แล้วก็มีข้าวโพดด้วยนะคะ ข้าวโพดด้วย ข้าวโพดเขาจะให้ตัวนี้มาด้วยนะ เห็นไหม เป็นตัวเนี้ย นี่เขาจะเปิดให้ดูนะ เป็นไงบ้าง ด้านในเนาะน่ากินไหม นี่ น่ากินไหมคะ นี่แหละ มาเนเธอร์แลนด์ก็ไข่ KFC ก็เหมือนบ้านเราเนาะ ทานได้ อร่อยเหมือนเดิมค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ นี่จะได้ให้ดูนะคะ เขามีเป็นเปิดชัวร์ด้วยนะ เป็นใบโฆษณาว่ามีอะไรบ้าง อันนี้จะดูง่ายกว่าเนาะ ขอแบบนี้เขามาก็ได้ค่ะ เรามาดู เนี่ยค่ะ ก็ราคาเป็นยูโรนะคะ เราสามารถเอาตอนนี้ค่าเงินประมาณที่ 34 นะคะ เอา 34 คูณเข้าไปได้นะคะ ก็เป็นราคาอาหารนะคะ นี่ค่ะ เมนูอาหารก็จะประมาณนี้เนาะเหมือนบ้านเรา แต่ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะ KFC ที่ต่างประเทศ ที่เนเธอร์แลนด์ก็เหมือนบ้านเราเลยอะ ก็เวลามาที่เนเธอร์แลนด์ไม่รู้จะกินอะไรก็เข้าไป KFC ได้นะคะ ก็เช็คในเว็บไซต์เนาะ ว่ามี KFC ที่ไหนบ้างอะไรเงี้ย นี่น่ากินไหมดูสิ มากิน KFC กันค่ะทุกคน